สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่เกม ROV นะครับผมก็ได้เล่นเป็นมอทอสนะครับในตำแหน่งโรมมิ่งนะทุกคนโอเค บอกเลยว่าวันนี้เดือดจัดเดือดจัด เริ่มต้นเลยเราต้องรับเลนกลางนะครับผมก็จะเล่นเป็นแบบสไตล์เล่นกับ mage นะส่วนใหญ่ แล้วก็ถือ execute มาด้วยนะครับเพื่อทำการ last shot last shot จะได้แบบ เกิดรวยๆนะเป็นโรมมิ่งที่แบกเกมได้อะไรเงี้ย ตอนนี้ rank ก็อยู่ที่ 21 ดาวนะตอนนี้ เหมือนว่าแก๊กเขาพยายามที่จะดึง mage เราเข้าป้อมนะแต่ว่าก็พลาดไปพลาดก็เลยแบบทำให้แบบเสียจังหวะเล็กน้อยเราก็พยายามคุมโซนยึดพุ่มนะครับผมโซนให้ mage เล่น mage ทำ skill อะไรเงี้ย ให้เพื่อนเราเล่นง่ายนะ จริงๆไม่ต้องโผล่ตัวออกจากพุ่มก็ได้นะแบบยึกยักยึกยักไว้อะทำให้เขากลัวพอเสร็จจากกลางนะครับเราก็จะมาช่วย carry เติมบนนะครับเพื่อที่จะ ได้มังกรนะครับจริงๆเราแบบผมคิดว่า มังกรตัวแรกค่อนข้างสำคัญนะถ้าเราแบบมาช่วยกันเอาได้ก็ จะดีดีมากๆเลยแหละแต่ว่าผมก็พลาดนะทีมเขามาเยอะเกิน ทีมเรามีแค่3คนนาคอสยังเคลียร์กลางอยู่แล้ว mage ทีมเราก็ตุยไปอีกตัวหนึ่งนะครับวิลาน่ากลัวมากหัวใจจุ๊บจุ๊บหลังจากนั้นพอผมเกิดมาอีกทีนาคอสก็ยังฟาร์มไม่เสร็จนะผมก็เลยเข้ามาช่วยนิดหน่อยแล้วก็ได้วีลาไปนะครับจากการ execute ของผม ตามด้วยแก๊กอีกตัวหนึ่งนะครับที่เลือดน้อยๆแบบนี้บอกเลยว่าของหวานของหวานจริงๆเป็นแบบมอทอสติด execute แล้วก็คือโหดเลยนะครับ คือแบบมอทอสไม่มี damage ในตัวใช่ไหมแต่เอ้ยมีหรือเปล่าวะมีไม่มีไม่รู้รู้แต่ซิลโดนลอยแบบไม่ต้องลงนะ <laughs> ดูดิโอ้โคตรเกรียนอ่ะ combo กับดูเมีย ซิลบอกว่าโหลอยแบบไม่ต้องลงเลยนะซิลบอก <laughs> จังหวะนี้ผมพยายามที่จะเข้าไปใบ้แก๊กช่วยเพื่อนนะแต่ว่าก็ใบ้ไม่สำเร็จ ผมยังไม่มีล้างนะยังผมขึ้นเป็นรองเท้าชิ้นแรก แต่ว่าก็ออกหินโลมมา1ชิ้น ก็ให้โจ๊กเก็บไปจวดสจวดไม่ให้โจ๊กเกอร์ หลังจากนั้นก็มาเติมกลางนะครับแต่ว่าไม่ทันนะแต่ว่าเราก็น่าจะคิววีล่าได้ เรียบร้อย หวานเจี๊ยบโมจินเยลตัวเก็บตก <laughs> แล้วมาดักเอลสูครับจังหวะนี้เอลสูเดินปะล่อมปะล่อมมาก็โดนผมสับหัวแล้วก็ execute เก็บไปอย่างง่ายดายระหว่างที่ผม solo queue ด้านบนตรงกลางก็นัวนัวกันอยู่นะก็ได้ซิลมาป่าเขาก็ยับอยู่จังหวะซวยนะครับลูเมียโดนดึงเข้าไปทะลุ creep ดูดอย่างนี้ผมล้างช่วยแล้วก็ stun ยกไปนะครับ ก็ทำให้เพื่อนรอดมาได้จากความถึกของผมนั่นเองเป็นไงล่ะโคตรหล่อโคตรอันตราย <laughs> แกล็กดึงมาจิตสัมผัสจังหวะนี้ไม่โดนใครเลย แล้วผมก็เดินมาช่วยสจวตนะครับจากการนัวของเอลสูอยู่แต่ว่าหลังจากนั้นแก๊กก็ทำการดึงผมนะครับช่วยเอลสูไว้ได้แต่ว่าเจ้าแก๊กตัวนี้ไม่รอดจริงๆบอกเลยอ้าวปล่อยไปซะงั้น <laughs> ก็ ผมยังหิวอยู่นะครับก็เข้าไปกระทุ้งหนึ่งทีแล้วกด execute last shot ไป สบายๆนะครับผมอยากให้โจ๊กเกอร์เข้ามากเลยกด attack ไปรัวๆนะครับ เรียบร้อยโจ๊กเกอร์ร่วงไปเลยเอ้ยสจวตสิไม่ใช่โจ๊กเกอร์โอ้ยตลอดเลยหลังจากเข้าไปรีเลือดเสร็จผมก็เข้ามาเติมกลางนะครับเจอกับแกล็กครั้งหนึ่งแล้วก็วีร่าผมได้ทำการโดดสับวีร่าไปแล้วก็ควงสวัสดอยู่ใจกลางวงไฟนะครับก็ไม่มีใครเล่นผมเลยนะ <laughs> แล้วผมก็ execute last มาช็อตมาได้นะแล้วก็รอดมาแบบหล่อเท่หล่อเท่นะ warp กลับแบบชิลปล่อยเพื่อนตายนะ <laughs> แล้วก็ฟาร์มสักเล็กน้อยนะเหมือนนาคอสเข้าไปแท็กล่างผมก็เลยแบบ ตัดป่าสักหน่อย เอลสูรอดไปได้นะหลังจากที่ผมสับเขาก็ ulti ออกข้ามขื่อไว้ได้ผมไม่มี skill ตามนะ แต่เพื่อนเราค่อนข้างยับนะทุกคนสกอร์กองอยู่ที่ผมหมดเลย7ตัวเพราะผม last shot มานั่นเอง <laughs> วันนี้ผมควรวิ่งไปไล่เอลสูนะเพราะว่าไม่เพื่อนเราไม่มีใครเข้าไปไล่เอลสูเลยตีผมฟรีจัดๆ นาคอสติ๊กถอยแล้วยังไงครับแต่ว่านาคอสพุ่งเข้าไปผมก็เลยติ๊กถอยบ้าง จังหวะนี้ผมตายเลย เรียบร้อย จากเกมได้เปรียบกลายเป็นเกมเสียเปรียบนะครับเนื่องจากว่ามอทอสโรมมิ่งเก็บไปเยอะ <laughs> จากการ last shot ผมก็เลยเข้าไปโยนหนึ่งก็เรียบร้อยนะครับโยนแบบนี้ก็ต้องตายอยู่แล้วนะ <laughs> ดีนะเพื่อนไม่ด่าลัดไปเยอะๆเราไปแจกแบบเนี้ยแต่ว่านาคอสก็ตายตามระบบ เฮ้ยแต่ fight สวยมากพอผมตายแล้วเพื่อนแล้วเล่นกันเป็นทีมมากเลยอ่ะดูดิโคตร god เลย จากเกมเสียเปรียบกลายเป็นเกมกลางๆนะไม่เสียเปรียบมากด้วยความเป็น roam นะผมเจอตัวอะไรผมก็โดดสับหัวหมดแล้วผมเอาอยู่ไงตัวมอทอสมันถึกอยู่แล้ว ถ้าเลือดน้อยๆก็โดน execute อ่ะแค่นั้นแหละไม่มีใครกล้าเล่นกับผมอ่ะ <laughs> วันนี้ป้อมเขาแบบเสียแค่ป้อมเดียวนะป้อมเราจะหมดทั้ง3ทางแล้ว แต่ก็ยังไหวชิวนะน่าจะแบกไหวอยู่นะ เรียบร้อยแก๊กตายไปหนึ่งเอลสูตายอีกแน่นอนโดนลุมแบบนี้ วีร่าก็ไม่น่าจะรอดนะวีร่าเนี่ยถ้าแบบเพื่อนตามไม่รอดแน่ ผมมี execute ถืออยู่จังหวะนี้ผมกดทันไหมกดเรียบร้อยรัดยีน่ามาอีกตัว ตอนนี้คิวไป9ตัวแล้วนะ บอกเลยโลมมิ่งอะไร last shot โคตรโหดรอบนี้ถึงทีเราขึ้นบ้านบ้างนะเหลือแพนด้าอยู่1ตัว ผมก็จะโดดใส่อย่างเดียวนะโอ้ยแต่เขาโดดใส่ก่อนผมโดดกลับบ้างเหลือซิลมาช่วยนะแต่ว่าเพื่อนเราหนีไปหมดแล้ว ผมก็ถอยบ้างนะกลัวเหมือนกันไม่ใช่อะไรหรอก late game แล้วมันแรง <laughs> โอเค จังหวะนี้โซนก๊อตนะ เหลือแก๊กหลุดมาอย่างนี้ ต้องโดนลุมนาคอสยังตีคลิปกลางอยู่ นาคอสยังตีคลิปกลางอยู่ เรียบร้อย เขาหลุดมาขนาดนี้ผมก็เลยไปช่วยล่างดีกว่านะครับผม เพราะว่าซิลดวลกับยีน่า ยีน่าน่าจะมี damage ช่วยจัดการได้เยอะอยู่นะ เรียบร้อย ได้มาอีกตัวนึง แต่พอผมหันมาอีกทีนึงนะครับ mage กับ carry เราก็ลงไปนอนกับรากมะม่วงแล้วนะครับ <laughs> เฮ้ย เอลสูมันห้าวจัดเลยผมขอโดดใส่หน่อยละกัน กดล้างออกมาแบบชิวๆ motherfucker ยีน่า โอ้โห โดนซูมแบบนี้ไม่น่ารอดนะ ผมก็ทิ้งไปเลยแล้วกัน ขอโทษนะยีน่าเพื่อนที่เราเล่นแบบเออไปหน่อย ผมก็เลยแบบพิมพ์แบบยีน่าไปหน่อยโทษเพื่อนโทษ <laughs> แก้เขินนะครับ รอบนี้ถ้าเราโซน dark ไม่ได้เราไม่ได้ก๊อตนะก็น่าจะแพ้นะ เพราะว่าทีมเราแบบป่ากับยีน่าเราป่ากับ offlane อ่ะ มันไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่นะ มันล้วงไม่ค่อยได้ จะเป็นผมที่ทำ damage แทนทั้งสองอย่างนะ ทั้งแท้งทั้งล้วงนะ จังหวะนี้ผมต้องเสียสละเดินเข้าไปเปิดก่อนอะไรเงี้ยเพื่อนๆที่ดูอยู่ก็บอกมึงเป็น roam มึงก็ต้องเปิดก่อนอยู่แล้ว <laughs> เรียบร้อยก็ตายไปตามระเบียบนะ เพื่อนเราก็ยืนอยู่หลังก๊อตนะ เนื่องจากเขาเป็น mage กับ carry นะ ก็จะเข้ามาลึกแบบเราไม่ได้นั่นเอง ตัวที่จะเข้าลึกๆกับเราได้ก็มียีน่ากับนาคอสนะ เราต้องพึ่งสองคนนี้มากๆเลยนะ ตอนนี้ก็เสียก๊อตไปอีกรอบนึงนะ ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรเยอะแยะ แต่ในคลิปผมก็ขอโทษด้วยนะครับทุกคน เพราะว่าหลังจากนี้ผมจะลงคลิปแบบตรงเวลาตรงวันที่แล้วอะไรเงี้ย มันก็เลยต้องบีบให้ทำคลิปแบบมีเสียงรบกวนเยอะหน่อย บ้านผมมันไม่ได้เก็บเสียงอะไรอย่างนั้นนะ แต่ว่าเราก็ช่างมันเถอะนะครับ เอาเป็นว่าลงคลิปตรงเวลาก็โอเคแล้ว ตรงนี้เอลสูเหลือตัวสุดท้าย ตัวที่เหลือไปไหนหมด เพื่อนบอกให้เคลียร์คลิปก่อน <laughs> เราก็ใจเย็นๆนะครับ เคลียร์คลิปให้เพื่อนเคลียร์คลิปเคลียร์อะไรไป โอ้แล้ว mage เราโดนล้วงจังหวะนี้เหลือ 2-3 ยังไงสู้ไหวไหม โลเกอร์เข้ามาเติมผมนะครับ ผมก็ยืนค้ำให้แบบสุดอะไม่มีใครเอาผมเลยอะ ไม่ใช่ผมถึกนะ แต่ว่ามันไม่มีใครตีผมอะ <laughs> เหมือนแบบวิ่งไปวิ่งมารอ execute อย่างเดียวอะผมก็เลย tank dark ให้โจ๊กเลยจังหวะเนี้ย ก็น่าจะไหวอยู่นะ เพราะว่าป่าเขาก็ตายอยู่นะซิล แต่ว่าป่าเราเกิดแล้ว มารอดูนะครับว่านาคอสตัวนี้จะมาช่วยลัดก๊อตไหม โอเคเข้ามาอยู่ แล้วผมก็เดินขึ้นไปโซนเลยนะครับ ไปไล่แพนด้า จังหวะนี้ใบไปก่อนไม่ให้แพนด้าเข้านะครับ <laughs> เรียบร้อยเลย แพนด้าบอกกูโดน stun เพื่อน กูเข้าโดดเข้าไปไม่ได้ <laughs> มอทอสมันก็ดีนะ ใบมันใบนานอยู่นะมอทอส skill หนึ่งแล้วก็มี ulti แบบยกลอยด้วยทำให้แบบสร้างซีซีให้เพื่อนได้ค่อนข้างเยอะแล้วก็เป็นตัวหนึ่งที่หนา ผมบอกเลยถ้าจะเล่นอลิสอ่ะไปเล่นมอทอสดีกว่า rank สูงๆอ่ะ <laughs> พวกคอน ไม่สูงหรอกก็คอนต้นอะไรเงี้ยคอนต้น30 ดาว40 ดาวก็ยังเล่นได้นะมอทอส พอแบบมีคนเล่นอลิสแล้วผมหงุดหงิดยังไงก็ไม่รู้อ่ะโดยเฉพาะ เลือกอลิสมาตัวสุดท้ายอะไรเงี้ย <laughs> เห็นแล้วหงุดหงิดเจอบ่อยมากเลยอ่ะเพื่อนเล่นแต่ตัวบางๆแล้วก็หยิบอลิสมา หนึ่งในนั้นก็มีผมด้วยแหละผมก็หยิบมาเหมือนกัน <laughs> โอเคเกมนี้ก็น่าจะจบนะครับผมเรียบร้อย เพื่อนเก็บเอลสูไปผมก็ตายก่อนนะ แต่ว่าก็เก็บสกอร์มาได้ค่อนข้างเยอะนะผม เกมนี้ MVP ก็น่าจะอยู่ที่ผมนั่นแหละไม่หลุดใครหรอก ทั้งทำ damage ทั้งรับ damage โอ้โหบอกเลยว่าสุดจัด kill ไป13ตัวนะของก็ประมาณนี้ damage 24% นะเยอะสุดเลยทีมเลย <laughs> เยอะกว่า carry กับ mage อีกอะเป็นโลมิงที่แบบมี damage สุดจัดแล้วก็แทงก็ไป 35% นะโคตรเยอะบอกเลย